ทุกคนค่ะวันนี้เราจะมาชงกาแฟให้คุณแม่กันค่ะ
แม่ก็ชงเองเป็นนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อยากทำให้คุณแม่เหรอคะ
ค่ะ
หอมไหมเนี่ย
หอมมากเลย
กาแฟคุณแม่ช่วยเรื่องอะไรบ้างนะ ช่วยลดความผอม
ช่วยเลือกค่ะของพ่อ
โอ้ เออเอssurecoffee นะคะ เป็นกาแฟที่ช่วยลดไขมันในช่องท้องโดยตรงเลยนะ เราขายมาเนี่ยโอ้โห เกินครึ่งล้านกล่องไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ รีวิวคือแน่นมากๆเลยค่ะว่าพอทานกาแฟเอssurecoffee ต่อเนื่องนะคะ รอบเอวลดลงค่ะ
กดตะกร้าด้วยนะคะทุกคน